มาถึงบูธที่เรียกว่าเป็นเครื่องเสียงคุณภาพระดับโลกนะกับ
ครับ
B and W
ครับ
หลายๆคนเนี่ยเห็น B and W แล้วก็จะสงสัยสมัยก่อนใน B and W ก็จะทำแต่ลำโพง passive นะ
ครับผม
ก็คือตั้งพื้นเราต้องซื้อแอมป์ซื้อเครื่องเล่นซีดีต้องหาแอมป์มาจับคู่กับลำโพง บีแอนด์
ครับ
ดับเบิลยู ด้วยครั้นก็จะไปหาแอมป์ธรรมดามามันก็ขับ B and W ออกมาเสียงไม่ดี B and W เขาก็คิดเหมือนกันแหละว่าจะทำยังไงให้ผู้ฟังเนี่ยง่ายขึ้นนะครับตอบรับกับการไลฟ์สไตล์ในปัจจุบัน
ครับ ครับ อืม
มันก็เลยเป็นคำตอบของ B and W Formation
อ๋ อ
Bowers and Wilkins Formation อันนี้เรียกว่าง่าย
ครับ
มีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้เราฟังเพลงออกมาได้เสียงดีแบบ B and W เลยเขาเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ให้แล้วไม่ว่าจะเป็นแอมป์คุณภาพสูงเนี่ยฝังเข้าไปในตัวเลย
ครับ อ๋อครับ
นะครับ driver เนี่ยอย่าง Continuum เนี่ย
ครับ
จะใช้ใน B and W รุ่นใหญ่ๆอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ tweeter นี่ก็เป็น tweeter เทคโนโลยีใหม่เราจะเห็นเป็นกระบอกยาวๆเนี่ยมันเอามาจาก Nautilus นะครั้งแรกที่มี Nautilus เนี่ยน่าจะลำโพงหลักหลายแสนนะถึงถึงหลักล้านเลยนะใช้ใช้เหล่านี้
อ๋อ ครับผม ครับ
ยกดีไซน์พวกนั้นนะเอามาใส่เอาไว้ใน Formation นะครับอย่างตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นอ่า
อืมครับผม
Duo
ครับ
Formation Duo เนี่ยก็เราก็สามารถที่จะเอาไปไว้ในบ้านในคอนโดในห้องฟังเพลง
อืม ครับผม
นะครับที่ที่มันไม่มีพื้นที่เท่าไหร่นะหรือถ้าเกิดเรามีพื้นที่เนี่ยเราอาจจะเป็นชุดแยกอันนี้อาจจะเป็นห้องอ่านหนังสือมุมอ่านหนังสือของเราเล็กๆเนี่ยนะอ่านหนังสือไปแล้วก็ฟังเพลงไป
อืม คือ หน้าตาเขาดูดีมากเลยครับพี่นุ๊กครับ
อ่าใช่อันนี้ก็เรียกว่าดีไซน์จากอังกฤษอะสวยงามแล้วก็เข้ากับเฟอร์นิเจอร์สมัยใหม่
แล้วก็ อืม ครับ แล้วคือเมื่อสักครู่เนี้ยผมได้ยินนะฮะเขาเปิดเพลงอยู่
เนาะ
ผมคาดว่าแอมเนี่ยที่ใช้ขับเขาเนี่ยอย่างน้อยๆจะต้องมีแอมมีสายอะไรโลกวุ่นวายไปหมดแอมเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องมีแบบครึ่งแสนนะฮะถึงจะขับแล้วเสียงออกมาได้ดีขนาดนี้
อ่าใช่แต่แต่ว่ามันลดลดตรงนั้นลงไปนะก็คือจับไปรวมเอาไว้ให้ในตัวเดียวเนี่ยแล้วก็ไม่ต้องจ่ายแพง
ครับ อ๋อเขาฝังแอมมาให้เลย
เรียกว่า ใช่มีแอมอยู่ในตัวกำลังขับเพียงพอที่จะขับลำโพงคุณภาพระดับนี้ได้ออกมาเต็มที่
อืม ครับ
ที่สำคัญเลยนะ Duo เนี่ย
ครับ
หรือ Formation ทั้งตระกูลเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องเปิดดังหรอกเราสามารถสัมผัสความไพเราะของมันได้ตั้งแต่เราเปิดเบาๆเลย
ครับ ครับ อืม อืมครับ
ฟังเพลงเบาๆ
ครับ
นะแต่ก็เสียงออกมาครบทุกย่านตัวนี้ก็สามารถให้แบบนั้นออกมาได้ในซีรีส์ของ
อืม
Formation เนี่ย
ครับ
มันจะประกอบไปด้วยตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ตัวที่ครบครันกับคนที่ตรงใจจะฟังเพลงมากที่สุดแล้ว
อืม ครับผม
นะก็คือเป็นลักษณะเป็นสเตอริโอ
ครับ
วางมิติสเตอริโอตัวนี้ก็คือรุ่น Duo นะครับถ้าถ้าง่ายๆสำหรับคนที่รักการดูหนัง
อืม ครับผม ครับผม
เป็นดูหนังอ่ะดูหนังก็จะมี soundbar ตัวนี้จะชื่อบาร์ก็เหมือนกันก็คือมีลำโพงคุณภาพดีแล้วก็มีแอมป์ในตัวอยู่แล้วนะครับต่อกับทีวี
แล้ว ถ้าในอนาคตผมอยากมีซับวูฟเฟอร์แล้วครับพี่นุ๊กครับ
แน่ <laughs> นอนนะสามารถที่จะต่อซับวูเฟอร์ของตัว Bowers Wilkins ตัวนี้ได้ด้วย
โอ้โหแล้วถ้า
ตัวนี้จะชื่อเบสนะครับตัวนี้จะราคาประมาณ
ครับผม
สี่หมื่น กว่าบาท
สี่หมื่นกว่าบาท
ตัวบาร์นี่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท
อ๋อ
อ่าก็คือสามารถ
ครับ
pair ร่วมกันได้แต่ไม่ได้รู้นะ
อืม
ในงบประมาณแสนกลมๆเนี่ยเราสามารถจะได้ฟังคุณภาพเสียงแบบ
ครับ
B แอนด์ ดับเบิลยู แบบเต็มๆเลย
อืมครับ
โดยที่แอมก็เป็นแอมที่ B แอนด์ ดับเบิลยู คัดสรรมาเอง แล้วก็ให้เสียงคุณภาพที่
อ๋อ
B แอนด์ ดับเบิลยู ต้องการให้มันเป็น ต่อมาเลยเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะอามองมุมการใช้งานอย่างอื่นเนี่ยก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ใครที่ชอบดีไซน์เก๋
ตัวนี้เก๋มากเลยครับพี่นุ๊กครับมันมีสามขาครับ
ๆอ่าใช่ อันนี้เป็นเวสใครที่อยากได้ลำโพงดีไซน์แบบเก๋ไก๋
อืมไม่ต้องหาโต๊ะตั้งเลยนะฮะ
อ่ะตัวนี้เนี่ยถึงจะเห็นเป็นลำโพงลักษณะเก๋ไก๋แบบนี้ก็ให้คุณภาพเสียงออกมาดีเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็สามารถต่อกับซับวูเฟอร์ได้ด้วยเหมือนกันซับวูเฟอร์ของตัว
อืม
B แอนด์ ดับเบิลยู ตัวเบสก็สามารถ
ครับผม
pairing แล้วก็ใช้งานได้ด้วยเหมือนกัน ถัดมาทางนี้เริ่มตั้งแต่เล็กๆก็มีตัวนี้เล็กๆอ่ารุ่น
ตัวนี้รุ่น Flex นั่นเอง
Flex ประมาณ สองหมื่น ต้นๆ
ตัว Flex นี่ก็สามารถต่อกับ sub ที่เป็น wireless ได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับพี่นุ๊กครับ
ทุกตัวต่อ sub ได้หมดเลย
อ๋ออย่างนี้นี่เองครับพี่นุ๊ก
นะ อ่าถ้าเกิดอยู่ในตระกูล Formation เนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Flex นะครับตัว Wedge ตัว Duo หรือว่าตัวตัวบาร์เนี่ยครับสามารถที่จะต่อซับวูเฟอร์ได้หมด
ครับ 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 อืมครับ อ๋อครับ
เออ แล้วนอกนั้นเราเห็นแวบๆตรงนี้นะมีดูหูฟังด้วย แต่เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันก่อน นี่ตัวที่สร้างชื่อให้กับ B แอนด์ ดับเบิลยู นะครับ เรียกว่าน่าจะเป็นครั้งแรก ๆ เลยนะ สมัยก่อนน่าจะเกือบ สิบ ปีมาแล้วนะครับตัว Sapling สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีกำลังขับอยู่ประมาณสักร้อยวัตต์ต้นๆเนี่ยแต่ปัจจุบันเนี่ยอัปเกรดขึ้นมาเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะเป็น
อืมครับ
Sapling ตัวที่มีกำลังขับอยู่ประมาณสักสองร้อยกว่าวัตต์
อืมครับเท่าตัวเลย
อ่ะตัวนี้ ใช่ตัวนี้ก็เรียกว่ากำลังวัตต์เพิ่มขึ้นมาให้เสียงที่เรียกว่าทันสมัยขึ้นเพราะว่า driver
ครับ
คุณ driver คุณภาพดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน
ครับ
นะครับมีการปรับปรุงใช้ driver ชนิดใหม่ใส่เข้าไป
อืม
ราคาตัวนี้จะอยู่ประมาณสักสามหมื่นกลางๆนั่นนะครับแล้วก็ให้คุณภาพเสียงอย่างที่บอกเลยอย่างที่
ครับผม
B แอนด์ ดับเบิลยู อยากให้มันเป็น
อ๋อครับ
อ่า เราจะตัดปัญหาที่จะต้องมานั่งจับคู่ match amp เพราะว่าเขาเตรียมมาทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ให้อยู่แล้ว
ถูกพัฒนาแล้ว
นะครับ ใช่เรียบร้อยเลย
อืมครับผม
นะครับต่อมานี่จะมาดูที่ หูฟัง B แอนด์ ดับเบิลยู เสียงดีเนี่ยอย่างหนึ่ง
ครับ
ข้อเด่นเลยนะ นอกจากเสียงดีแล้วนะถ้าเกิดสมมุติเรามี
ครับ
พี เอ็กซ์ ห้า หรือ พี เอ็กซ์ เจ็ด เนี่ย
ครับ
อย่างหนึ่งเลยก็คือแค่แค่คุณเอาไปแขวนไว้ที่คอ ใส่ที่ลองใส่ดู
โอ้โห
เห็นไหมมันแค่แขวนมันก็เท่แล้ว
เท่จริง
ใช่ไหมเออมีคำว่า Bowers and Wilkins อยู่ที่คอนี่นี่นี่
เหมือนผมกำลังขับเฟอร์รารี่เลยทีเดียว
อ่าใช่ก็ก็เป็นคอนเซ็ปต์อย่างหนึ่งเลยเขาอยากจะให้เราเนี่ยได้ได้โชว์ความเป็น B แอนด์ ดับเบิลยูอย่างอย่างชัดเจนแต่ถ้าเกิดเราเป็นแฟน
ครับ ครับ
B แอนด์ ดับเบิลยู ไหมเราก็แค่แขวนแขวน
โอ้ดูดีขึ้นมาเลยครับพี่
อ่ามันก็เท่แล้วรถไฟฟ้าคุณแขวน B แอนด์ ดับเบิลยู
อ่าครับ
ใช่ไหม มันกลายเป็นว่ามันเป็นเรื่องการเสริมภาพลักษณ์ไปด้วย
อืมครับ
เออเนี่ยนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ B แอนด์ ดับเบิลยู ให้คนทั้งโลกรู้จัก B แอนด์ ดับเบิลยู
อืม
อ่ะ เราจะเห็นว่าเออมีเซเลบคนดัง
ครับ
ระดับโลกนะอย่างนักฟุตบอลเดวิดเบคแฮมเนี้ยก็ใช้
ครับ
B แอนด์ ดับเบิลยู แล้วก็แขวน
อืม
แล้วที่สำคัญนะไม่ได้ราคาแพง
ครับ
คุณดู พี เอ็กซ์ เจ็ด ตัวท็อปราคาเท่าไหร่
หมื่นหกเก้าครับผม
เออ หูฟังแบรนด์อังกฤษคนรู้จักทั่วโลก แล้วก็เสียงคุณภาพดีแขวนแล้วไม่อายใคร
แค่หมื่นกว่าบาทเองนะฮะ อ่า
ราคาเท่าไหร่หมื่นหกพันเก้า
หมื่นกว่าบาทเองใช่ครับ
อ่ะลองลงหน่อยประหยัดตังค์ลงมา
อืม พี เอ็กซ์ห้า
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยพี
ครับผม
เอ็กซ์ห้า
อืม
ใช่ไหมตัวนี้อ่ะตัวนี้อาจจะแบบล้ำๆนิดนึง
ครับ
ไม่ได้อยากจะโชว์หรา
ครับ
เออหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยแต่ก็เป็นหูฟัง True Wireless
ครับผม
คุณภาพเรียกว่าสูงสุดแล้วแหละจากบี
อืม
แอนด์ ดับเบิลยู ตอนนี้
ครับ
ก็ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท
อืม ดูพรีเมียมนะครับเนี่ย
ตัวนี้ก็ดูพรีเมียม
อืม
ใครที่อยากได้เรียกว่าฟังก์ชันสุดทางของหูฟังบี
อืม
แอนด์ ดับเบิลยู ก็ตัวนี้
ครับ อืม
แล้วแต่ว่าส่วนตัวผมขี้โชว์ ผมชอบตัวนี้
อืม
เนี่ยแล้วก็
อุ้ยพรีเมียมกว่าเยอะเลยครับ
ก็แล้วแต่ชอบแล้วอันนี้แล้วแต่ชอบแต่ก็คือเนี่ยอย่างมันแขวนเงี้ยนะ
วัสดุอืม โดย
ลักษณะอันนี้ฉันมี บีแอนด์
อ่าน่ารัก
ดับเบิลยูนะ
แต่ว่าส่วนตัวผมเป็นคนชอบอยู่ในอยู่ในมิตินั้นเลย แบบไม่ได้ยินอะไรเลย
เออ
อ่า อะไรเงี้ยครับ
ก็ได้ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็น noise cancel ด้วยอยู่แล้วมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วแต่ noise cancel นี่อย่าใส่เดินข้ามถนนอันตราย
อืม ครับ อ๋อครับผม
เรื่องคุณภาพเสียงไม่ต้องห่วงครับมันอยู่ในมาตรฐานที่ บี แอนด์ ดับเบิลยู อยากให้มันเป็นอยู่แล้ว
อื
นะ
ม
ครับมีหลากหลายรูปแบบอันนี้ก็จะมีเป็นแบบคล้องคอก็มี
ครับ
เนาะลักษณะนี้พวก True Wireless นี่ก็มีแพงสุดเลยก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย
แปดพันห้าร้อย
บาทคุณก็ได้รับได้รับฟังเสียงของ บี แอนด์ ดับเบิลยู แล้วได้สัมผัสว่าเป็นยังไง
ครับ อืม
อาจจะหูฟังไปลองก่อน
ครับ
นะแล้วก็รักชอบกันจริงๆเลยเนี่ยก็ค่อยขยับขึ้นเป็นลำโพง
ขยับขึ้นมาครับ
นะครับไม่มีพื้นที่ Formation เป็นคำตอบ
อืมครับผม
อยากได้เบส Formation มีเบสให้คุณใส่
อืม
เดี๋ยวนี้การฟังเพลงมันง่ายขึ้น
อืมครับ
ขยับเข้ามาหน่อยก็ได้เนี่ยเดี๋ยวนี้การฟังเพลงมันง่ายขึ้นนะครับ
ครับผม
เรียกว่าแม้จะเป็นแบรนด์ที่ทำเครื่องเสียง high-end ลำโพง passive มาตลอดเนี่ยปัจจุบันเนี้ยยังรู้จักที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็นำฟังก์ชันพิเศษพิเศษเนี่ยใส่ลงไปในแอมป์นะ
อ่า ครับ ครับ อืม
วันนี้ก็เราก็เดินทางมาถึงจุดที่เรียกว่าครบหมดทุกอย่างแล้วกับกับงานครั้งนี้นะครับของ ZonicVision
อืม ครับผม ครับ
ก็ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี
อืม
พิเศษก็คือเขามีผลิตภัณฑ์มาลดราคานะครับแต่หลังจากงานนี้ก็ยังมีราคาพิเศษพิเศษนะครับยังไงติดตามผ่านทาง
อืม อืม
Facebook ของเราเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีราคาพิเศษพิเศษให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับ
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมในวันนี้นะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนแค่นี้นะครับสวัสดีมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ